น้องมาย้อมผม ผสมแล้ว รีวิวให้เบิ่ง ผมปล่อยแล้ว ตุ้มเอิกพร้อม เพราะว่าใส่เสื้อแล้วเวลามันหมักผมแล้วเฮาสิถอดออกนะจ๊ะ มันสิติด มึงดูผมสีขาว อันนี้เขย่าขวดแล้วเด้อจ้ะ วิธีเฮ็ดง่ายง่ายพี่น้องเอ้ย ผสมเรียบร้อยแล้วเนาะ ถุงมือก็ใส่เรียบร้อยแล้ว เห็นบ่ ก็หมุนหัวจุกมันออกเลยจ้ะ วางไว้ บัดนี้เห็นบ่ตรงกลาง เฮาก็เฮ็ดตรงกลางก่อนเด้อค่ะ เห็นบ่ตรงกลางมันมัก ไถไปเลยจ้ะ เห็นบ่จ้ะ เฮ็ดเองง่ายๆ ไถแล้วก็หมุนไป แล้วก็เครื่องนี้อีก เป็นคือจั่งหวีอะนะคะ เห็นบ่ นี่เฮาหวีออก ใส่ปากของขวดนี่ล่ะจ้ะ พี่เห็นบ่นี่ เฮาเฮ็ดจั่งซี้นะจ๊ะ เห็นบ่นี่ เฮาแบ่งผมก็ยังเอาหวีแบ่งนั่นล่ะ เห็นบ่ มันสิเป็นจั่งซี้บ่ล่ะ เห็นบ่พี่น้อง ผมขาวแฮงเลย อีกครึ่งชั่วโมงก็งามจ้ะ เห็นบ่ เฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยๆค่ะ เฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยๆ ขวดนี่พออยู่ค่ะ พอสำหรับหัวยายเย็นอยู่ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหมดเนาะ เฮาเฮ็ดตั้งแต่รากมันนั่นแหม เฮาย้อมตั้งแต่ราก ตั้งแต่โคนมันน่ะจ้ะ <laughs> เห็นบ่เวลาผมมันออกมา <laughs> สารพัดสีค่ะ อันนี้ย้อมมาจากเมืองไทยเด้อจ้ะนี่ อันปลายๆมันสีทองๆนี่ แล้วนอกนั้นเห็นว่าแต่ละเดือน แต่ละเดือน แต่ละเดือน <laughs> ตลก มันก็แตกไปอีกแบบนึง ได้ผมหลายสีค่ะ เห็นนั่นเฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้วสานแล้วก็สิมาให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ อุ๊ย ปิด ย้อมเสร็จแล้วพี่น้อง สวยไหม โอ้ย แสงเข้า สวยปะจ๊ะ มันสิเป็นสี อันนี้แนมบ่เห็นเนาะ แนมเป็นเห็นสีดำ สีดำบ่ แต่จริงๆแล้วมันเป็นสีไอ้นี่ค่ะ สีน้ำตาล <laughs> อันเก่า <laughs> ดีเนาะ เฮ็ดแล้วก็ดี เฮ็ดแล้วเมื่อคืนนี่ค่ะ ผมแห้งแล้วก็นอน มักอาบน้ำดึกๆค่ะ อาบก่อนนอน ผมร่วง มันก็ร่วงธรรมดาเนาะ เห็นแล้วจ้ะ บัดนี้มัด เพราะว่า <laughs> สามีเพิ่นบ่มักให้ปล่อยผม มื้อนั้นที่ว่าปล่อยผมแล้วก็เฮ็ดปิดเปิดข้างหน้า บ่ได้อูยูอาญาเด้ แค่เปิดข้างหน้าขึ้น เพิ่นว่า โอ๊ย บ่มัก ว่าซั่นเด้อ มีการติเฮาอีกเด้อ เอาละค่ะ สิลงไปตาราง แค่นี้เด้อ จุ๊บๆ เดี๋ยวพ้อกันอยู่ตาราง สวัสดีค่ะพี่น้อง ลงมาตารางแล้ว ย้อมผมแล้ว มัดผมแล้ว
โดยอาศัยข้อมูล
เอาลงบ่ได้ <laughs> ผัวบ่มัก มา กินแกงเส้นเนาะ ขี้คร้านเปลี่ยนมุม แขกกะหลายอยู่ข้างนอก แล้วก็มื้อนี้อยากจะออกไปข้างนอกจ้ะ อยากจะออกไปหาซื้อของอยู่ตลาด บ่มีแนวซื้อดอกค่ะ ไปหาเลาะเทื่อได้แนวซื้อนะ
นะครับ เยอะๆ เลยนะฮะ
โอ้โห ไม่ได้
ฟังข่าวไปนำเนาะ ฟังข่าวอะไรนี่ มองโลก มองโลก มองไทย
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แหละ
ผ่านไป 60 ปี ทำไมไทยยังเป็นประเทศกำลังพัฒนา แม่นแล้ว
ส่วนใหญ่เนี่ยท่านดูกันใน YouTube นะครับ แต่ว่าเรามีเพจใน Facebook ด้วยของมองโลกมองไทยโดยเฉพาะเลยนะ มากดไลค์ให้หน่อย
เห็นไหม
นะครับ เราอยากเพิ่มจำนวน
เห็นไหม
ผู้ติดตามนะครับ เผื่อมีข้อมูลข่าวสารอะไรเนี่ย ท่านก็สามารถที่จะ
มักมักอีพ่อตู้นี่ ชื่อเพิ่นชื่อหยัง ชื่ออาลี
รายการเนี่ยท่านจะเห็นข้อมูลขึ้นมาเป็นสไลด์ตรงเนี้ยนะครับ ใน Facebook
มักเสียงเพิ่นว่า เสียง
แล้วก็ตัดเป็นเล็กๆ
เสียงเพิ่นม่วนม่วน
นะครับ ท่านสามารถหยิบข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ ก็อยากให้เข้ามาดู
คนที่ดูย้อนหลังเนี่ย
มะนาวค่ะ บีบมะนาวใส่หนึ่ง
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน
นะครับ
หนึ่งซี่
มันจะเตือนเราตอนที่มันมาใช่ไหมฮะ
ผงชูรสพี่สะใภ้
มันค้นหาง่าย
เพิ่นป่นให้
เพราะว่ารายการ
เอาใส่หลายๆ เลยจ้ะ
ส่วนใหญ่เน้นข้อมูลมันจึงดูได้นาน
มื้อนี้อยากกินเผ็ดๆ
ก็อย่างเช่น ประเทศกำลังพัฒนาไปยังไงแล้วบ้าง สถานภาพประเทศกำลังพัฒนา อันนี้
แช่ตู้เย็นไว้เด้อจ้าเด้อ ถ้าบ่ย้านมันเสียเด้อ
ประเทศกำลังพัฒนามา 60 ปีแล้ว
แหมพี่ชู
สิยังว่าที่สิตั้งกล้องที่จั่งใดค่อยสิมันขึ้นสูงเลย
เรามาคุยเรื่องมองโลกมองไทยนะครับ คำถามนี้คำถามใหญ่เลยนะพี่
หาขามาตั้ง
เราผ่านไปแล้ว 60 ปี ทำไมประเทศไทยยังเป็นประเทศกำลังพัฒนาอยู่ ทำไมไม่พัฒนาสักที ในขณะที่เราสตาร์ทกัน 60 ปี มีประเทศอื่นๆ สตาร์ทพร้อมกับเราเนี่ย เป็นประเทศพัฒนาแล้วก็มีอยู่นะฮะ
อาจารย์วิโรจน์ก็คิดไปไกลว่า
เขาคิดไปไกลแหละ
บางคนเขาก็บอก โอ้ ประเทศไทยน่าอยู่
ดีสุดแล้ว ปี
กินไปฟังข่าวไปนำเนาะ
มันเป็นจุดเริ่มต้นของประเทศ
กาแฟคือเก่าค่ะ บ่ต้องเปลี่ยนมุม
ความแตกต่างเนี่ยนะครับ ระหว่างประเทศนะฮะ ของนักวิชาการตะวันตกในยุคก่อนนะครับ ช่วงแรกจะแบ่งประเทศออกเป็นสอง
เปลี่ยนมุมกับพุ่นนะ นอกสวน
ก็คือประเทศพัฒนาแล้ว developed countries
ฝนกำลังตก
กับประเทศด้อยพัฒนา underdeveloped countries ซึ่งหมายถึงประเทศที่มีความ
โอ้ย พริกแดงดีเนาะ
ในด้านเทคโนโลยีการผลิต มีความ
ใส่เต้าหู้พร้อมนะจ๊ะ
วิญญาณนะครับ ประชาชน
เออ ลืมบอก
ยังอาศัยและพึ่งธรรมชาติเป็นหลักนะฮะ
พอมี
เสริมด้วย
หรือ UN นะครับภายหลังสงครามโลกครั้งที่
ลาโลเจนค่ะ
ในช่วงต้นสงครามเย็นเนี่ยนักวิชาการได้แบ่งประเทศออกเป็น
ลาโลเจน
3 กลุ่ม
ลาโลเจน
คือกลุ่มประเทศโลกที่ 1 อันเนี้ยเขาหมายถึงประเทศประชาธิปไตย
วิตามินลาโลเจน กินหลายๆ เด้อตีนไก่
โลกที่ 2 หมายถึงสังคมนิยม
ดีกับผิวค่ะ
และกลุ่มประเทศโลกที่ 3 หมายถึงประเทศที่ล้าหลังทางเศรษฐกิจและสังคม
อ้าว คือคน
อาจมีระบบการปกครองต่างไปจากประเทศโลกที่ 1 และ
คนให้พริกมันละลายจ้ะ
กลางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด
โดยกลุ่มประเทศโลกที่ 3 เนี่ยนะครับ
มะนาว
จะได้รับอิทธิพลหรือข้อเสนอแนะจากประเทศโลกที่ 1 และ 2 เพื่อดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจ การเมืองสังคมนะฮะ เพื่อที่จะพัฒนาประเทศและยกระดับรายได้ของประชาชน
แต่บักนาวนี่ก็
โดยในช่วงนี้เองนะครับในช่วงราวทศวรรษที่ปี
น้ำหลาย
1970
บักนาวมาจากไส
ช่วง
ปลาซิน
ปลายยุคสงครามเย็นนักวิชาการก็มีการจัดกลุ่มประเทศต่างๆ ในโลกใหม่
ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเขาบ่ได้เอามาจากเอเชียเด้ค่ะ
กำลังพัฒนา แล้วผมคิดว่าหลัง
เขามาจาก
80 คงไม่มีใครใช้ประเทศโลกที่
แถบ
2 แล้วมั้งฮะ
ประเทศแอฟริกาใต้
แต่ก่อนเนี่ยได้ยินว่าเราเป็นประเทศโลกที่ 3 ใช่ไหม
ตอนนี้มันกำลังพัฒนา
ก่อนหน้าโลกที่ 3 เนี่ยเราได้ยินว่าเรา
เปลือกนี่อย่าทิ้งนะคะ เอาไว้ในอ่างล้างจาน
คำกลางๆ เป็น
เอาไว้ถ้าล้างมือก็ได้ เอาไว้ถูแถวอ่างล้างจาน ทิ้งไว้หั่นละ จนมันเปื่อยแล้วค่อยเอาทิ้ง
เป็นกำลังพัฒนาหมด
ระดับระงับกลิ่นคาว กลิ่น
มันมีสองอัน
อิหยังได้
ต้องถามอาจารย์วิโรจน์ด้วย
ดีมากๆ
อันที่สาม อันแรกก็คือมันเป็นการแบ่งในเชิงเศรษฐกิจ อันที่
หลายแท้เลยกินหมด
การเมือง ไอ้อันแรกเนี่ยแบ่งเชิงเศรษฐกิจก็จะมีประเทศ
โอ้ย บ่ได้ฟังข่าว
พัฒนากับประเทศด้อยพัฒนา หลังจากนั้นเนื่องจากทฤษฎีการพัฒนาเข้ามา
เว้าก่อนเนาะค่อยฟังเนาะ
มันก็เห็นว่ามันมีประเทศด้อยพัฒนาที่มันเริ่มพัฒนาขึ้นมาได้ ใช่ไหมฮะกับไอ้โลกที่แบบอีกแบบก็คือการแบ่งทางอุดมการณ์ทางการเมือง
ชิมก่อน
ทฤษฎีสามโลกอย่างของจีนไง
ใช่
ใช่ไหม แล้วก็พวกกลุ่มไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด
จืดนิดนึง
กลุ่มที่ยืนตรงกลาง แต่มักจะเป็นประเทศยากจน
ใช่ฮะ และ UN นี้ด้วย
เติมสิ ทำไมจะไม่เติม
ที่ UN ที่เขาจัดนี่ก็จะจัดเป็นในแง่ของอุดมการณ์ใช่ไหม
ไอ้นี่ช่วงหลังมันมีอีกอันหนึ่งอะประเภท
ซีอิ๊วตราเด็กสมบูรณ์
มันมีการแบ่งกลุ่มประเทศรวยกับจนไปเลย
ซีอิ๊ว เจ
อันเนี้ยเช่น
สอง สาม
G 20 G หรือ OECD อะไรเงี้ย มันจะมีอีกแบบหนึ่งอะ
มันบ่ค่อยเค็ม
ต้องถามอาจารย์วิโรจน์
เขาเรียกเป็น special club นะฮะ
น้ำปลา
ประเทศที่
เหมาะสำหรับคลุกเข้า
พัฒนาแล้วแต่อยากจะจับกลุ่ม
อันนั้นไม่ใช่แค่สถานะ แต่เป็น
แต่สิใส่แกงใส่อิหยังนี่เปลืองแหน่จักหน่อย
การรวมตัวของประเทศเพื่อกระทำทางใดทางหนึ่งโดยไม่ได้รวมในเชิงแบบเป็นประเทศที่ทุกประเทศต้องไปเท่ากันใน
เห็นบ่
UN
แซ่บโพดแซ่บเหลือแซ่บโพดแซ่บโพด
เข้าใจปะ กูจับของกูเอง
อ่าฮะ
ใช่ไหม แล้วก็มีความพยายามที่จะทำอย่างเงี้ย ใช่ ของไทยก็มี
ไป
อยู่ใน G70 ไงจำได้ป่ะ
สวย
G70 แล้วเราบังเอิญว่า
เต้าหู้อะ
เราเป็นประธานไง
โอ้โห
แล้วเราก็ไปพูดเรื่องเราให้เขาฟังซึ่งไม่รู้เรื่อง
ฮะ ก็เขา ผมได้ข้อสรุปแค่สองประโยคจากท่านนายกอะฮะ
คือ
เราเป็นประธานนะฮะ กับสองก็คือเศรษฐกิจพอเพียง อ๋อ แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง
ตอน G70 อ่ะ
มีอันที่สามอวยมาด้วย ว่าเขาอยากให้นายกเป็นประเทศ
ใส่ผักกาดขาว
นายกประเทศเขาจังเลย
เหรอ
นะฮะ เนี่ยมีสามอย่างเนี่ยฮะ ข้อสรุปที่เราได้
ก่อน สมัยเป็นหัวหน้าคสช.
นะ
แต่ผมว่าคงมีหลายประเทศอยากให้นายกเราไปเป็น
แล้วฮะ โอ้โห
เขา
เอาเลยไหม
ไปจัดการศัตรูทางการเมืองของตัวเองในประเทศตัวเองใช่ไหม
จะได้บันเทิง
อ๋อ แต่งเพลงให้ฟังปีละหลายๆ เพลงอย่างนี้
ประเทศที่นายกแต่งเพลงได้
นะฮะ
นะ เขาให้มาบริหารประเทศแต่งเพลง
เป็นศิลปินใหญ่
นะ โอ้โห นะฮะ อ่ะ เมื่อเกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมขึ้นครั้งแรกในอังกฤษในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 นะครับ ทำให้ผลผลิตจากประเทศซีกโลกตะวันตกเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะครับ ส่งผลให้ใน
คนคือบ่ออก
ค.ศ. 1950 เนี่ยนะครับ กลุ่มประเทศตะวันตกมีผลผลิตทางเศรษฐกิจรวมกันคิดเป็น 72.9% ของผลผลิตทั้งโลกนะครับ ในขณะที่กลุ่มประเทศกำลังพัฒนาในปัจจุบันเนี่ยมีผลผลิตรวมกันคิดเป็นเพียงแค่ 27.1% เท่านั้น อย่างจีนในขณะนั้นเนี่ยนะครับมีผลผลิตทางเศรษฐกิจเพียงแค่ 4.6% ของโลกนะฮะ
ครับ
แต่หลังจากปี 1960 หรือ 2503 เนี่ยนะครับ กลุ่มประเทศกำลังพัฒนาก็เริ่มไล่ตามกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วนะฮะ ขึ้นมาในทางเศรษฐกิจ โดยผลผลิตของกลุ่มนะครับประเทศกำลังพัฒนาเพิ่มขึ้นจาก 26.6% ในปี 1962 มาเป็น 49.4% ในปี 2008 นะฮะ
ครับ
แล้วก็
อันนี้ประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยจำนวนประเทศมันมากกว่านะ
ใช่
มากกว่าประเทศกำลังพัฒนาเยอะ
ฮะ
แต่ว่ามาตอนเนี้ยพอหลังปี 1962 ก็คือขึ้นมาครึ่งๆ 2008 ขึ้นมาครึ่งๆ
ครึ่งๆ แล้วนะฮะ และการพัฒนาขึ้นมาของกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาในช่วงต้นเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งก็ถูกผลักดันด้วยความพยายามของสหรัฐเนี่ยแหละ ที่ต้องการช่วยให้ประเทศต่างๆ โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียพัฒนาขึ้นนะฮะ ซึ่งเป็นความพยายามหนึ่งของสหรัฐที่จะพยายามขยายอิทธิพลสู่การเป็นมหาอำนาจทางการเมืองโลกเหนือสหภาพโซเวียตในช่วงสงครามเย็น พูดง่ายคืออานิสงส์
โครงการพัฒนาต่างๆ เริ่มต้นเนี่ยเขาไม่ได้สนใจระบอบการเมืองฮะ เป็นเผด็จการเขาก็หนุน แต่สำคัญคือต้องพัฒนาประเทศเพื่อเอาไว้ยันกับคอมมิวนิสต์
เขาหนุนเต็มที่ ใช่ นะฮะ
ครับ
แล้วเราก็เป็นหนึ่งในประเทศที่น่าจะเป็นประเทศแรกๆ ในภูมิภาคนี้เลยมั้งพี่ ที่เขาเรียกว่า ride the tide ก็คือเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของไอ้โปรแกรมเนี้ยนะของสหรัฐอเมริกา และทำให้เราเติบโต เราอาจจะขยับตัวมากกว่าประเทศเพื่อนบ้านเราซะก่อนซะด้วยซ้ำ
ของกรุงเทพกับการเชื่อมโยงกับอีสาน
ใช่
ใช่ไหม เชื่อมผ่านถนนมิตรภาพ
ใช่ไหมฮะ เข้าใจว่าทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มตอน
มาสร้างให้
คุณสฤษดิ์ยึดอำนาจในปี 1958 ใช่ไหม ปี
แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่ 1 เนี่ยชัดเจน
มาเลยนะฮะ
ทีนี้มาดูต่อครับว่าในช่วงต่อมาเนี่ยครับ เราสมัยตอนเราหนุ่มๆ อะ เราก็มีความฝันแล้วนะ
ฉันเหมือนอยู่ปากเขา
จะเป็นเสือตัวที่ 5 ใช่ไหม ก็มาคุยกันว่าจริงๆ แล้วตอนในช่วงประมาณ 1980 กว่าๆ ปลายๆ ก่อนเข้า 90 เนี่ย มันมีสี่เสือเศรษฐกิจแห่ง
เหี่ยวก็กินให้เสียดายมัน ของแพง
ฮ่องกง ไต้หวัน
หาซื้อบ่ได้แล้ว
สิงคโปร์
นะฮะ
บอกตรงนะ ไอ้ทฤษฎีนี้นะ
ถ้าอยากกินอีกก็พุ้น ขับรถไป 40 กิโล ไปกลับ 80 กิโลเมตรนะ ค่อยสิได้กินผักอันนี้
เหนียวเลยนะ
ใช่
ถ้าไปมีก็ได้กิน บ่มีก็บ่ได้กิน
ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศพัฒนา
เพิ่นว่าไปแล้วสิพ้อเลยเด้
เสียหายหนัก จากสงครามโลกครั้งที่ 2 นะ แต่เขาใช้เวลาไม่ถึง 30 ปี ก็ฟื้นเศรษฐกิจประเทศขึ้นมาอยู่ในแถวหน้าของโลก จนเป็นเจ้าภาพจัดกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนในปี 1964
โอ้โห ลองคิดดูนะฮะ ญี่ปุ่นมีรายได้ต่อหัวต่อปีในปี 1960 เนี่ยอยู่ที่ 10,155 บาท ฮ่องกงอยู่ที่ 9,094 บาท สิงคโปร์ 9,073 บาท เกาหลีใต้นะครับ 3,550 บาท และไต้หวัน 2,968 บาท ต่อหัวต่อปี โดยในตอนนั้นประเทศไทยนะครับ มีรายได้ต่อหัวอยู่ที่ 2,141 บาทเท่านั้นนะฮะ ทีนี้ฮ่องกงนะครับ ทำไมถึงเกาะเล็กๆ สามารถที่จะเติบโตนะครับ และสร้างรายได้ให้กับประชากรของตัวเองได้เนี่ยนะฮะ
ครับ อันนี้เขามี
เพราะอาศัยชัยภูมิ
มันพริบๆ มันสิตัดเลย ตัดแล้วก็ไปเลยเด้อพี่น้อง
ศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนสินค้า พัฒนาธุรกิจบริการ